งานชุดนี้เป็นงานเคลือบขี้เถ้านะคะ ถ้าได้แบบนี้ทุกอันจะโอเคมากๆเลย แต่มีปัญหานิดหน่อยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สูตรถ้าเราหาตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามสูตรต่างๆ เขาจะเขียนมาเป็นตัวเลขเดี่ยวๆแบบนี้ หรือเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือเขียนเป็นจุดทศนิยม วิธีทำให้มันเป็นกิโลคือเราเติมศูนย์นะคะ สมมุติว่าเราจะผสมสูตรเคลือบหนึ่งกิโล สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสี่สิบแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปนี่คือสี่ร้อยกรัมนะคะ สี่ร้อยกรัม นี่เติมศูนย์เข้าไปเท่ากับ สี่ร้อยกรัม ยี่สิบเติมศูนย์ก็คือ สองร้อยหนึ่ง ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น หนึ่งพัน กรัมก็คือหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโล ทีนี้เราอยากจะผสมเคลือบถังใหญ่แล้วก็คูณเข้าไปค่ะ คูณสองก็คือเป็นสอง เป็นสองเท่านะคะ ก็เป็นสองกิโลใช่ไหม อันนี้คือส่วนผสมแห้งไม่รวมน้ำนะคะ ต้องทำการชั่งนะคะ เพื่อเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อว่าคราวหน้าเราจะผสมให้มันได้สีนี้เท่านี้ มันก็จะได้รู้ว่าใส่อะไรบ้าง โอเค ชั่งอันไหนก็ติ๊กออกนะคะ อันนี้โดโลไมต์ฝนจะชั่งในสูตรสองกิโลนะคะ ก็โดโลไมต์ชั่งไปแล้ว ทีนี้นัฟลีน เราก็ชั่งไปเลยค่ะ ตามสูตรที่เราจดไว้ว่ากี่กรัม กี่กรัม ชั่งทีละชนิดแล้วก็ใส่ไว้ในถังนะคะ จะใส่น้ำรองก้นถังไว้สักหน่อยก็ได้ค่ะ ฝุ่นมันจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ ชั่งทีละชนิดแล้วก็เทลงไปรวมในถังเลย ก็ เหลือขี้เถ้าของเรานะคะ ขี้เถ้าของเราก็หกร้อยสี่สิบกรัม โอ้ยหกเต็มเลย พออีแม่ โอเค ไม่เป็นไร ค่อยเก็บ อันนี้คือน่าจะข้นไปนะคะ วิธีการก็คือ ปกติเขาจะใช้นิ้วจุ่ม ถ้ามันเกาะดี ไหลสักหยดสองหยด ก็คือใช้ได้ อย่างนี้ก็น่าจะได้ แต่มันจะข้นหน่อยสำหรับวิธีการพ่นหรือว่าวิธีการ ฉีดสเปรย์หรือว่านั่นนะคะ แต่ถ้าน่าจะวิธีการจุ่มก็น่าจะข้นไป แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้วิธีการทาข้นขนาดนี้พอดีค่ะ แต่ฝนจะใช้วิธีการจุ่ม เพราะฉะนั้นฝนก็จะเติมน้ำลงไปอีก ถ้าเกิดสมมุติว่าทำยังไงเราเติมน้ำเยอะเกินไปแล้วมันเหลว ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทิ้งไว้เดี๋ยวน้ำมันระเหิดออกไป มันก็จะมีความเข้มข้นขึ้น ทุกคนเราผสม ถ้าเราผสมจำนวนน้อยนะคะ ทั่งตวงส่วนผสมทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็ใส่ในกล่องปิดฝาอย่างนี้ แล้วก็เขย่าคนให้มันเข้ากันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยผสมน้ำ ก็จะทาอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าไม่ทาก็ได้ไม่ทาก็คือเวลาเราจุ่มเคลือบเสร็จแล้วต้องมาเช็ดก้นมันออกมันจะได้ไม่ติดเตา แต่ถ้าทานี้ปั๊บเคลือบก็จะไม่ติด ตรงที่เราทาก็จะทานี้ก่อน เท wax resist ใส่ถ้วยแล้วนะคะ แล้วก็จะทา ตรงไหนที่ไม่อยากให้เคลือบมันติด เราก็ทาเลยจ้ะ ทาแล้วก็ปล่อยให้แห้ง มันง่ายกว่าการมานั่งเช็ดออก ก็แล้วแต่เนาะ บางคนก็ว่าเช็ดออกก็ไม่ได้เสียเวลาอะไร นี่ก็ทา wax resist ทาแว็กไว้ตรงที่ต้องการจะทาไว้หมดแล้วนะคะ เราจะมาทำการเคลือบเลยวันนี้ เคลือบแล้วก็ต้องทิ้งไว้ให้เคลือบมันเกาะภาชนะสักวันหนึ่งก่อนนะคะ ให้มันแห้งดีก่อน แล้วค่อยเข้าเตา เคลือบนี้ตะกี้ได้กรองแล้วนะคะ กรองสองรอบแล้ว ปัดแล้วก็กรองให้มันละเอียดสองรอบแล้ว แต่ก่อนใช้เราก็ควรจะคนอีกทีหนึ่ง ให้ส่วนผสมที่มันไม่เข้ากันเข้ากันดีๆอันไหนจุ่มได้ก็จุ่มค่ะ ประหยัดเวลา วางปากไปด้วย เคลือบเสร็จก็ให้มันติดกันไปเลย จุ่มให้ทั่วนะคะ จุ่มให้ทั่วแล้วก็วางไว้ให้เคลือบมันเกาะ การล้างขี้เถ้าสำหรับผสมเคลือบ การล้างการเตรียมขี้เถ้าใส่ไว้ในคลิปช็อตนะคะ เข้าไปหาดูได้ ดูนะคะ ตรงที่เราทาแว็กไว้มันก็จะไม่ติดเคลือบมันก็จะไม่ติด เคลือบมันก็จะไหลออกถึงเราจะทาแว็กรีซิตแล้วนะคะ แต่มันก็จะยังมีติดอยู่หน่อยๆ บางที่แล้วก็ฟองน้ำจุ่มน้ำบิดให้หมาดนะคะ เช็ดออกอย่างนี้ เวลาเราไปตั้งในเตาเผา เวลาเคลือบมันละลาย มันจะได้ไม่ไหลลงติดพื้นเตา ทำให้เตาเสียหายหรือขูดออกลำบากนะคะ เคลือบหมดแล้ว เคลือบขี้เถ้าออกโทนสีขาว หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ คือได้สูตรมาจากอินเทอร์เน็ต สูตรเคลือบ ผสมเคลือบเองราคาก็จะถูกนะคะ เพราะว่าหมดหมดนี่ถ้าเกิดเราซื้อเคลือบสำเร็จรูปใช่ไหมคะ น่าจะหมดค่าเคลือบไปประมาณห้าสิบหรือร้อยยูโร แต่นี้ซื้อซื้ออุปกรณ์มาแค่ประมาณยี่สิบยูโร หลังจากจุ่มเคลือบทาเคลือบเสร็จเราต้องรอให้เคลือบนี้แห้งสนิทเกาะภาชนะดีๆก่อนนะคะ ถึงจะเผาได้ ไม่งั้นมันจะแยกออกจากกันเวลาเราเผา เคลือบมันจะไม่เกาะเนื้อภาชนะ
อันนี้เราเช็ดแล้ว
ต้องให้แห้งสนิทจริงๆค่ะ ชั้นแรกเราก็จะใส่อันที่ใหญ่ๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ต่อขาขึ้นมาแล้วก็จะวางแผ่น เขาเรียกว่าชั้นเตา ทับอีกทีหนึ่งแล้วก็วางอันเล็กๆขึ้นมาอีก ถ้าเผาเคลือบนี่จะต้องอย่าให้มันติดกันนะคะ นี่ก็ถือว่าเกือบติดแล้วต้องขยับออกหน่อยนึง เพราะว่า เคลือบมันจะติดกันได้ ชั้นที่สองค่ะ ต่อขามาแล้ว ที่สามนะคะ ได้สามชั้น ยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งแหละ ไอตอนเผาเคลือบนี่คือมันมันซ้อนทับกันไม่ได้ไง เพราะว่าเวลาเคลือบมันละลาย มันก็จะกลายเป็นเหมือนลาวาเหนียวๆอะ แล้วมันก็จะพอมันเย็นปั๊บมันก็จะไปติดกันเป็นก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องวางให้มันห่างกัน ก็เลยได้สามชั้น ก็โอเค ค่อยเผาอีกรอบต่อเผาได้ทีละครึ่ง เพราะว่า เตามันไม่ได้ใหญ่อะไรมาก อ้าว เฮ้ย ไม่ละลาย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เคลือบขี้เถ้า อยากได้ด้านด้านด้านสมใจเลยไหม ด้านจริงๆ หรือว่าเราจะเผาอีก หรือแบบนี้ก็สวยแล้ว เอาไงดี เออ นี่สวย คิดว่าน่าจะเผาเพิ่ม หรือเปล่าวะ ชั้นล่างของเตาดูเหมือนว่าเคลือบจะละลายดี เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่า ไฟสายไฟด้านบนนี้ อาจจะไม่ทำงาน ก็คือความร้อนมันก็เลยจะได้เต็มที่แต่ข้างล่าง แต่ต้องให้ช่างมาดูอีกแล้ว ก็คือข้างล่างนี้ดูเหมือนว่าเคลือบจะละลายดีนะคะ ออกมาสวยเลยอะ แต่ว่าด้านบน เคลือบเหมือนจะไม่ละลาย คิดว่าเตาร้อนไม่ทั่วกัน ก็นี่แหละค่ะ ปัญหาที่พบเจอในการเผารอบนี้ เอ้ย อย่าเรียกว่าปัญหาเลยเนาะ ประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ที่สอนให้เราเรียนรู้และแก้ไข เดี๋ยวรอให้ช่างมาซ่อมเตาอีกทีนะคะ แล้วก็จะเผาอีกทีนึงว่ามันเป็นที่เตาหรือมันเป็นที่สุดเคลือบกันแน่